กองสลากได้ใบ้ตัวเลขมาอีกแล้วนะคะ มาวิเคราะห์แนวทางเลขเด็ด เลขจากปกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ในงวดนี้หวยออกตรงกับวันศุกร์ ซึ่งต้องขอบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่เหล่าคอหวยให้ความสนใจ ในการวิเคราะห์รูปภาพ สัญลักษณ์ ที่ปรากฏบนสลากกินแบ่งรัฐบาลในแต่ละงวด ซึ่งในงวดที่ผ่านมางวดเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เลขสองตัวล่างได้ออก หนึ่งสี่ ตรงกับปกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่แล้ว ที่เราได้ทำการวิเคราะห์ไว้ ที่เป็นรูปประเพณีไทย วันลอยกระทง ซึ่งในรูปภาพสลากกินแบ่งรัฐบาล จะพบว่ามีจำนวนกระทงทั้งหมด สี่ กระทง โดยกระทงแต่ละอันจะมีการปักธูปทั้งหมด สาม ดอก มีเทียนหนึ่งเล่ม เลขที่เราวิเคราะห์ไว้คือ สี่สามหนึ่ง เลขสองตัวคือ สี่สาม สามหนึ่ง และ หนึ่งสี่ เลขได้ออกตรงๆ รางวัลเลขท้ายสองตัวคือ หนึ่งสี่ ทำให้คอหวยหลายคนรวยกันทั่วหน้า ถือว่าเข้าตรงแทบทุกงวด เข้าตามที่เราได้ทำการวิเคราะห์ไว้เลยนะคะ ต้องขอบอกว่าในงวดนี้ห้ามพลาดกันอีกตามเคย สำหรับการแปลปกสลากในงวดประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ปกสลากในงวดนี้เป็นรูปประตูชุมพลจังหวัดนครราชสีมา ก่อตั้งในปีพุทธศักราช สองพันสิบเอ็ด ในปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ ห้าร้อยห้าสิบห้า ปี โดยทางกองสลากเองก็ได้ใบ้ตัวเลขมาเป็นในๆอีกแล้วนะคะ สามารถวิเคราะห์ตัวเลขจากปกสลากได้เลย ใครวิเคราะห์ได้ ใครวิเคราะห์เป็น รับรองว่ารวยแน่นอน ซึ่งการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้ เป็นการออกสลากสัญจรที่ห้องประชุมท้าวสุรนารี ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา ถือว่าเป็นวันครบรอบท้าวสุรนารี สำหรับจังหวัดนครราชสีมา เป็นจังหวัดทางภาคอีสานที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะอนุสรณ์สถานที่เป็นจุดสำคัญของเมืองโคราช นั่นก็คืออนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หรือที่ชาวโคราชส่วนใหญ่เรียกกันว่า ย่าโม สำหรับประวัติวีรสตรีของเมืองโคราชอย่างท้าวสุรนารี ซึ่งมีนามเดิมว่าคุณหญิงโม เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมาโดยกำเนิด เมื่อครั้งเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ได้มีการยกทัพเข้ายึดเมืองโคราช คุณหญิงโมได้มีการรวบรวมชาวบ้าน เข้าสู้รบ และต่อต้านกองทัพกบฏได้สำเร็จ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่สาม จึงได้ทรงพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาเป็นท้าวสุรนารีจนปัจจุบัน โดยการออกสลากสัญจรเมืองสำคัญแบบนี้ คอหวยห้ามพลาดเลยนะคะ เลขเด็ดสลากสัญจรที่จังหวัดนครราชสีมา เลขย่าโม เลขจังหวัดเราได้ทำการสรุปมาให้แล้ว สำหรับปีเกิดของย่าโม หรือท้าวสุรนารี คือปีพศสองพันสามร้อยสิบสี่ ปีที่ย่าโมเสียชีวิต คือปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งย่าโมมีอายุรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ปี สำหรับปีที่ก่อตั้งจังหวัดนครราชสีมา คือปีพศสองพันสิบเอ็ด ปีที่สร้างประตูชุมพล คือปีพศสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า และปีที่สร้างอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี คือปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งในปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ ห้าร้อยห้าสิบห้า ปีของจังหวัดนครราชสีมา ในส่วนของรหัสไปรษณีย์ประจำจังหวัด คือ สามหมื่น และในส่วนของปกสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปกสลากในงวดนี้ เป็นรูปประตูชุมพลจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งประตูชุมพลถูกสร้างขึ้นในปีพศสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ปัจจุบันมีอายุอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด ปี และก่อตั้งจังหวัดในปีพศสองพันสิบเอ็ด ในปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ ห้าร้อยห้าสิบห้า ปีของจังหวัดนครราชสีมา สำหรับเลขเด็ดจากการแปลปกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้ เลขที่เราสามารถทำการวิเคราะห์ได้ คือปีที่ก่อตั้ง และวันครบรอบของจังหวัดนครราชสีมาและประตูชุมพล สำหรับเลขท้ายสองตัวที่น่าเล่นจากปกสลากในงวดนี้ คือ หนึ่งหนึ่ง ห้าห้า หนึ่งเก้า เก้าห้า แปดหนึ่ง สองหนึ่ง และ สามศูนย์ สำหรับเลขท้ายสามตัวตรงๆในงวดนี้ คือ ห้าห้าห้า ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สามเก้าห้า สามหกเจ็ด และ สองเก้าหนึ่ง สามารถนำตัวเลขชุดนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ดวงชะตา โชคลาภ วาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ ทีนี้เรามาดูเลขเด็ด เลขจากสถิติหวยออกย้อนหลังรางวัลที่หนึ่งและรางวัลเลขท้ายสองตัว งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม ย้อนหลังไปทั้งหมดสิบปี จะมีเลขไหนที่ออกบ่อยสุด เลขไหนที่น่าลุ้นเพื่อนำไปเสี่ยงโชคเพิ่มเติม ในงวดนี้กันบ้าง และสำหรับสถิติหวยออกย้อนหลัง งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมของทุกปี ย้อนหลังไปทั้งหมดสิบงวด พร้อมหลักการวิเคราะห์ มีรายละเอียดดังนี้ ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง คือ แปดศูนย์ห้า รางวัลเลขท้ายสองตัว คือ ศูนย์แปด ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง คือ สองห้าแปด รางวัลเลขท้ายสองตัว คือ แปดสอง ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง คือ เก้าเก้าสี่ รางวัลเลขท้ายสองตัว คือ แปดสี่ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง คือ ห้าสองสอง รางวัลเลขท้ายสองตัว คือ แปดหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง คือ แปดสี่ศูนย์ รางวัลเลขท้ายสองตัว คือ หกเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง คือ ศูนย์ศูนย์ห้า รางวัลเลขท้ายสองตัว คือ สามสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง คือ ศูนย์หกเก้า รางวัลเลขท้ายสองตัว คือ เจ็ดเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง คือ สามห้าศูนย์ รางวัลเลขท้ายสองตัว คือ เจ็ดแปด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง คือ สี่สี่เก้า รางวัลเลขท้ายสองตัว คือ หนึ่งหนึ่ง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง คือ เจ็ดเก้าห้า รางวัลเลขท้ายสองตัว คือ สองเจ็ด สรุป สถิติหวยออกเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งทั้งหมด สิบ งวดย้อนหลัง เลขหลักร้อยที่ออกบ่อยที่สุด คือเลขศูนย์ เลขหลักสิบที่ออกบ่อยที่สุดคือเลขเก้า และเลขหลักหน่วยที่ออกบ่อยที่สุดคือเลขห้า เมื่อนำชุดตัวเลขมารวมกัน สถิติหวยที่ออกบ่อยที่สุดในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สำหรับเลขสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่ง คือ ศูนย์เก้าห้า และเลขที่น่าเสี่ยงโชคในงวดนี้ คือ ศูนย์เก้าห้า เก้าห้าศูนย์ และ ห้าเก้าศูนย์ ในส่วนของสถิติหวยออกเลขท้ายสองตัวทั้งหมดสิบงวดย้อนหลัง เลขหลักสิบที่ออกบ่อยที่สุด คือเลขแปด และเลขหลักหน่วยที่ออกบ่อยที่สุดคือเลขเจ็ด เมื่อนำชุดตัวเลขมารวมกัน สถิติหวยที่ออกบ่อยที่สุดในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สำหรับเลขท้ายสองตัว เลขที่น่าเสี่ยงโชคในงวดนี้ คือ เจ็ดแปด และ แปดเเจ็ด แต่ต้องขอบอกอีกนิดนึงนะคะ ว่าสถิติหวยออกในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม มีออกเลขเบิ้ลถึงสี่รอบติด คือ สอง สอง สาม สาม เจ็ด เจ็ด และ หนึ่ง หนึ่ง ให้ระวังเลขเบิ้ลกันด้วย สำหรับคอหวยสามารถนำตัวเลขชุดนี้ไปลองเสี่ยงโชคตามความชอบกันดูได้เลยนะคะ แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค ดวงชะตา โชคลาภ วาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ
ในส่วนของคนที่ไม่เคยถูกหวย ไม่ค่อยมีโชคมีลาภ ลองทำการสวดมนต์เพื่อเป็นการเพิ่มสิริมงคล เพิ่มโชคเพิ่มลาภให้กับตัวเอง ตามบทสวดต่อไปนี้ได้เลย คาถาถูกหวยหลวงปู่สวง คาถาขอนิมิต สวดก่อนนอน สวดก่อนวันหวยออก หรือใช้สวดก่อนซื้อหวยตามเวลาที่สะดวก ตั้งนะโมสามจบ สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมามะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะ มนุสานัง อุอัคหะ นิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมามะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะ มนุสานัง อุอัคหะ นิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมามะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะ มนุสานัง อุอัคหะ นิมิตตัง ขอให้สวดภาวนาร้อยแปดจบได้ยิ่งดี ขอให้สมหวังทุกประการ รวยโชครวยลาภ ถูกหวยตลอดทุกคนนะคะ ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค ดวงชะตาโชคลาภวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ